สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประยูร ลิมะหุตะเศรณี ได้รับใช้พระเจ้ามายาวนานนะครับ จนถึงตอนนี้ก็เกษียณ การรับใช้พระเจ้าจากจากสถาบันประจำทั้งที่คริสตจักร และที่ องค์กร และที่โรงเรียนพระคริสตธรรมนะ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้า เวลานี้ก็อยากจะต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ รายการ สถานีการเรียนรู้นะฮะทางออนไลน์ feed ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงนำให้ มีช่องทางนี้เกิดขึ้นอีกช่องทางหนึ่ง ในการที่เราจะเรียนรู้เรื่องราวของพระเจ้า และวันนี้ เราจะมาพูดคุยกัน ถึงเรื่อง ความก้าวหน้า กับการแก้ตัวในชีวิตของเราทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าครับ เราเคยคิดไหมว่า ชีวิตของเราเนี่ย มาถึงนาทีเนี้ย เราน่าจะ ก้าวหน้า ไปอีก กว่านี้นะครับและอะไรทำให้เราไม่ก้าวหน้าไปกว่านี้นะ รายการนี้เกี่ยวกับหัวข้อนี้นะครับเราก็จะมีด้วยกัน สี่ตอนนะครับ และและในแต่ละตอนก็จะต่อเนื่องกันนะฮะต่อเนื่องกันแต่เรา จะจัดเวลาเพื่อที่จะไม่ให้มันยาวเกินไปนะฮะทำให้ท่านต้องเบื่อนะครับ และตอนแรกนี้เราก็จะเริ่มต้นด้วยการ ตั้งคำถามแล้วกันนะครับว่า ในชีวิตของเราที่ เป็นคริสเตียนก็ดีเป็นผู้รับใช้พระเจ้าก็ดี อยากจะถามจริงๆว่าเราเคย คิด อยากจะทำอะไร อีกหลายๆอย่างไหม ให้กับ คนที่เรารัก ให้กับคริสตจักรที่เรารัก หรือแม้แต่ให้กับพระเจ้าที่เรารัก หรือให้กับตัวเอง เราเคยคิดไหม ผมก็เชื่อว่า ไม่มีใครไม่คิดนะฮะ แล้วเราพบว่า มันมีอุปสรรค ผมความจริงในการรับใช้พระเจ้ามีโอกาสพบกับ <coughs> ผู้รับใช้พระเจ้าเยอะเลยนะครับในระยะหลังนี้และผมก็ได้ขอบคุณพระเจ้านะครับที่เขาก็มาหาแล้วก็ เรียนรู้บางอย่าง ซึ่งแท้ที่จริงเราก็เป็นคนอีกรุ่นหนึ่งนะฮะหลายสิ่งหลายอย่างก็ล้าสมัยไปแล้วล่ะ คงจะไม่เป็นประโยชน์มากแต่เขาก็มาสอบถามเรียนรู้แล้วก็ชี้แจงให้เขาเห็นส่วนใหญ่ก็จะเสนอว่าเรา พลาดอะไร เพื่อเขาจะได้ไม่ต้องไปพลาดในจุดที่เราพลาดอีก พูดเป็นแบบเหมือนภาษาชาวบ้านทั่วไปนะครับว่าขี้หมากองที่เราเหยียบเนี่ยนะครับเราก็ไม่อยากให้เขาไปเหยียบซ้ำอีกนะครับดังนั้นก็มาแล้วเราพบว่าคนเหล่านั้นน่ะเคยเคยพูดส่วนใหญ่ก็จะพูดว่ามีอีกหลายต่อหลายอย่าง ที่เขาอยากจะทำ เพื่อคนที่เขารักเพื่อคริสตจักรที่เขารักเพื่อพระเจ้าที่เขารัก แต่ในที่สุดเขาก็ไม่ได้ทำ แล้วก็มีโอกาสนั่งคุยกันก็ถามว่า ทำไม มีเหตุผลอะไรที่คุณไม่ได้ทำในสิ่งที่คุณอยากทำเพื่อพระเจ้าเพื่อคนที่คุณรักเพื่อคริสตจักรที่คุณรัก แม้แต่เพื่อตัวของคุณเอง เหตุผลมันคืออะไร แน่นอนในใน โลกเหล่านี้นะฮะ เรา มีความจำกัด โดยเฉพาะเราที่เป็นคริสเตียน ในเมืองไทยคริสตจักรในเมืองไทยจำกัดหลายอย่างครับ ผู้รับใช้ก็จำกัดคริสตจักรก็จำกัดใช่ไหมคริสตจักรเราก็ไม่ได้ใหญ่โตปัจจัยงบประมาณก็ไม่ได้เยอะแยะ ผู้รับใช้แต่ละคนก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญอะไรมากมาย และเราด้วยความจำกัดเหล่านี้ ทำให้เรา ยอมรับความจริงนะครับเป็นความจริงว่า สิ่งที่เราอยากจะทำหลายอย่าง แล้วเราทำไม่ได้ <coughs> ก็เพราะความจำกัดเหล่านี้ ถ้าให้เราแจกแจง อย่างชัดเจนออกมาเป็นเรื่องๆลองไปนั่งคิดดูนะครับ แล้วเราจะสามารถดึงออกมาได้ว่าอะไร เป็น ความจำกัดของเราที่ทำให้ มีสิ่งที่เราอยากทำมาก และเรารู้ว่าสิ่งที่ทำไปนั้นที่เราอยากทำนั้นมันจะเป็นพรสำหรับคนนั้นสำหรับคริสตจักร และจะถวายเกียรติกับพระเจ้าได้ แต่เราทำไม่ได้ เราลองแจกแจงสิ่งเหล่านั้นออกมาสิครับว่ามันคืออะไร ผมขออนุญาตพูดอย่างนี้เลยนะครับว่าเมื่อคุณเขียนสิ่งเหล่านั้นออกมาแล้ว สิ่งที่คุณเขียนออกมาเนี่ย มันสมเหตุสมผลจริงๆแล้วมันใช่ครับ มันเป็นอุปสรรค ทำให้คุณไม่ได้ทำในสิ่งที่คุณอยากทำ แต่ผมเอง กำลังจะบอกกับคุณว่า ถ้าไปคิดดีๆในอีกด้านหนึ่ง นั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณ ไม่ก้าวหน้า และนั่นคือข้อแก้ตัวครับ เราอาจจะคิดไม่ถึงว่าสิ่งที่เป็นเหตุผลที่ดีเหล่านั้นเพราะมันเป็นความจำกัดมันเป็นอุปสรรคที่แท้จริงจะกลายเป็นข้อแก้ตัว ในบทเรียนนี้ ผมจะพาคุณมาสู่ข้อแก้ตัวไม่ใช่เป็นข้อแก้ตัวที่จงใจตั้งใจ ที่เกิดจากความขี้เกียจเกิดจากความเห็นแก่ตัวหรือเกิดจากความที่เราเป็นคนเอาคอยเอาเปรียบคนอื่นไม่ใช่ มันเป็นข้อแก้ตัวที่เกิดขึ้นจากเหตุผลที่สมจริง เพราะว่ามันเป็นความจริง และ ข้อแก้ตัวเหล่านั้น มันทำให้เราไม่ก้าวหน้า เพราะว่าเนื่องจากมันเป็นเหตุผลที่สมจริง มันเป็นความจริง ทำให้เราไม่ใส่ใจที่จะก้าวข้าม ข้อแก้ตัวเรา นะดังนั้นผม จะพาเรามา ขอให้ติดตามมานะฮะพาเรามา ดูสำรวจดูตัวเอง เพื่อว่าเราจะได้ ก้าวไปข้างหน้า ในความเป็นจริงเกี่ยวกับความก้าวหน้าประการหนึ่งก็คือเราเรียนรู้นะฮะว่าความก้าวหน้า เริ่มต้นที่ก้าวแรก แต่ข้อแก้ตัวเหล่านั้น มันยับยั้งการก้าว ของเรา ในก้าวแรก ในทุกๆเรื่อง ที่เราไม่ได้ทำ ในวันเวลาที่ผ่านมา ทั้งที่เราควรจะทำ ผมอยากจะอ่านสิ่งที่ผมเขียนไว้นะฮะ ให้เราฟังว่า มีอะไรบ้าง เป็นแนวสำหรับเราทั้งหลายนะครับว่า ในชีวิตของเรา เราเคยถามไหมว่ามีเป้าหมายของชีวิตบางอย่าง บางอย่างนะครับ ที่เราน่าจะไปถึง แต่วันนี้เราก็ยังไปไม่ถึง มีความฝันบางอย่าง ที่เราอยากจะทำให้มันเป็นความจริง แต่ว่า เราก็ยังไม่ได้ทำให้เป็นความจริง มีแผนงานบางอย่าง ที่เราอยากจะทำให้สำเร็จ แต่ที่ผ่านมาแผนงานบางอย่างเหล่านั้น มันก็ไม่ได้บรรลุความสำเร็จ เมื่อ แผนงานนั้นมาถึงเวลาตามหมายกำหนดการของแผนงาน มีโอกาสบางอย่าง ที่เราน่าจะฉวยเอาไว้แต่ในที่สุดมันก็ผ่านไปแล้ว และตลอดกาลครับไม่สามารถฉวยมันได้แล้วนะครับ มีการตัดสินใจบางอย่าง ที่เราน่าจะ ไม่ให้มันผิดพลาดในช่วงที่ผ่านมาแต่มันก็ผิดพลาดไปแล้ว อะไรทำให้เป็นอย่างนั้น แล้วเราก็จะหาเหตุผลเพราะคนนั้น เพราะสถานการณ์แบบนั้นเพราะเราคิดไม่ถึงเพราะสารพัดอย่าง เอาละ วันนี้ผมอยากจะถามจริงๆนะครับว่า ถ้าหากว่า ถ้าหากว่า เราไม่มีอุปสรรค ไม่มีอะไรมาจำกัดเรา เราจะทำไหม เราอยากจะทำอะไร ถ้าหากว่านะเขียนลงไป หาเวลานั่งคิด ว่าถ้าวันนี้ไม่มีอุปสรรค ไม่มีอุปสรรคอะไรเลย เราคิดอยากจะทำอะไรก็ทำได้ แล้วมันจะสำเร็จแน่นอนทุกเรื่องที่เราจะคิด คุณอยากจะทำอะไร มีเรื่องอะไรที่คุณอยากทำบ้างเขียนลงไป นั่งลงหาเวลาเขียนลงไป พอเขียนเสร็จแล้ว นั่งถามว่าทำไมไม่ทำ และเหตุผลที่ออกมาทั้งหมดนั้นคือข้อแก้ตัว เราเชื่อในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าไหม เราเคยร้องเพลงเนาะ ไม่มีอะไรที่ยากสำหรับพระเจ้า และในเนื้อเพลงเดียวกัน ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นได้สำหรับพระเจ้า และเราร้องเพลงนี้เพื่ออะไร เพื่อที่จะบอกกับตัวเองใช่ไหมว่าเมื่อเราเข้ามาอยู่ในพระเจ้า ไม่มีอะไรที่ยากสำหรับพระเจ้าที่จะทำผ่านเรา ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นได้สำหรับพระเจ้าที่จะทำผ่านเรา แต่เกิดอะไรขึ้นเราจึงมีข้อแก้ตัวและมาจำกัดการก้าวของเราในก้าวแรกทำให้เราเป็นอย่างที่เราเป็นในวันนี้ ไม่ใช่เป็นอย่างที่เราควรจะเป็นในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เอาล่ะนี่คือ introduction เลยนะครับนี่คือการเสนอบทนำและจากบทนำตรงนี้คนก็จะเห็นแล้วนะว่าเจตนาของบทเรียนบทนี้ ผมตั้งใจจะให้เราทั้งหลายมานั่งพิจารณาตัวเอง แต่ถ้าคุณเป็นคนขี้เกียจนะครับมาผมไม่ได้เรียกคุณมาฟังมาเรียนบทเรียนเนี่ยจริงๆแต่ถ้าหากว่าเหตุที่คุณขี้เกียจเพราะว่าคุณรู้สึกว่ามันไม่รู้จะไปต่อยังไงไหนๆมันไปไม่ได้แล้วก็ให้ความขี้เกียจมาครอบคลุมเราสลัดมันทิ้งไป กลับใจใหม่ครับแล้วไปด้วยกันกับผมในบทเรียนนี้ แล้วลุกขึ้นมาครับ และบทเรียนนี้ผมจะดึงเอาจากตัวอย่างของผู้ที่ประสบความสำเร็จสูงมากคนหนึ่งในพระคัมภีร์ ให้เราเรียนรู้ว่าเราเปลี่ยนแปลงได้ และเราสามารถประสบความสำเร็จสูงเท่ากับเขาได้เพราะว่าความสำเร็จที่เขาได้รับอย่างสูงส่งในพระคัมภีร์มาจากพระเจ้าและเขา บุคคลผู้นั้นก็คือโมเสส เราต้องยอมรับนะครับว่าโมเสสเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จสูงมาก แต่รู้ไหมว่า เขาเริ่มต้นชีวิตในการรับใช้พระเจ้า ครั้งแรกเลยนะครับเขาตั้งใจมากเลยนะครับด้วยความเชื่อมั่นในตัวเอง ว่าจะช่วยชนชาติอิสราเอล จากสถานการณ์เลวร้ายในการเป็นทาสในอียิปต์ แล้วเขาก็ลงมือด้วยกำลังของตัวเองด้วยความเชื่อมั่นในตัวเอง ฆ่าทหารตาย เพราะว่าเห็นทหารเนี่ยไปข่มเหงคน ยิวที่อยู่ในอียิปต์ แต่ด้วยการกระทำเพียงหนึ่งครั้งครั้งนั้น ส่งผลกระทบมาถึงเขาจนกระทั่งเขาไม่สามารถที่จะอยู่ในตำแหน่งที่เขาอยู่อยู่ในที่ที่เขาอยู่เขาหนีครับ และเขาหนีไป อยู่กับฝูง แกะ ไปแต่งงาน มีลูกมีเมียมีครอบครัว สี่สิบปี หลังจากสี่สิบปีที่เขาสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างแล้วครับในพูดถึงไอ้ส่วนที่เป็นตัวตนของเขานะฮะส่วนนี้เป็นความมั่นใจของเขาหมดละเกลี้ยงเลย แล้วพระเจ้าก็เห็นว่า โมเสสมีศักยภาพจริง และเขาสามารถก้าวเข้ามา รับใช้พระเจ้า และพระเจ้าเรียกโมเสสมาเพื่อให้โมเสสได้ประสบความสำเร็จ ถ้าจะพูดจริงๆโมเสสก็ถูกเรียกมาเป็นศิษยาภิบาลให้กับอิสราเอลทั้งชนชาติเลยนะครับ ทั้งชนชาติ และตอนนั้น โมเสสไม่ไหวละ ไม่มีอะไรเหลือแล้ว แล้วมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น และจุดเริ่มต้นของโมเสสนะครับผมจะพาเรามาอ่านพระคัมภีร์จากพระธรรมอพยพ บทที่สาม ในพระธรรมอพยพบทที่สามเราจะเห็นว่าเป็นบทที่ เป็นจุดเริ่มต้นของการรับใช้พระเจ้าของโมเสสโดยที่พระเจ้าเป็นฝ่ายดึงดูดโมเสสนะครับโดยการให้ไฟเนี่ย เปลวไฟเกิดขึ้นที่พุ่มไม้ แต่ว่าไม่มีการเผาผลาญนะฮะโมเสสก็งงเหมือนกันมันเกิดอะไรขึ้นก็เดินมาและตรงนั้นพระเจ้าดึงดูดโมเสสเข้ามาใกล้แล้วพระเจ้าก็เริ่มสื่อสารกับโมเสส แล้วก็สนทนากับโมเสสพร้อมกับบอกกับโมเสสว่าพระเจ้า จะใช้โมเสสนะ และในการสื่อสารกันนั้นผมจะขออนุญาตอ่านนะฮะ พระเจ้าพูดกับโมเสสในอพยพบทที่สามข้อเจ็ดว่า เราเห็นความทุกข์ของประชากรของเราที่อยู่ในอียิปต์แล้ว เราได้ยินเสียงร้องของพวกเขา เพราะการกดขี่ของพวกนายทาส เรารู้ถึงความทุกข์ร้อนต่างๆของเขา เราลงมาเพื่อจะช่วยเขาให้รอดจากมือชาวอียิปต์ และนำเขาออกจากแผ่นดินนั้น ไปยังแผ่นดินที่อุดม กว้างขวางเป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ คือไปยังที่อยู่ของคนคานาอัน คนฮิตไทคนอาโมไร คนเปริสซีคนฮีไวและคนเยบุต บัดนี้เสียงร้องของชนชาติอิสราเอลมาถึงเราแล้ว ทั้งเราได้เห็นการบีบคั้นซึ่งคนอียิปต์ทำต่อพวกเขา และบัดนี้จงไปเถิดพูดกับโมเสส จงไปเถิดเราจะใช้เจ้าไปเฝ้าฟาโรห์เพื่อจะได้พาประชากรของเราคือชนชาติอิสราเอลออกจากอียิปต์ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าพูดกับโมเสส ในเวลาที่โมเสสมองตัวเองนะว่าตัวเองหมดสภาพละ คือตอนที่โมเสสมีภาระใจผมขออนุญาตใช้คำนี้เนาะ โอ้โห คือสิ่งที่พระเจ้าพูดนะโมเสสเห็นหมดแล้วนะ นะฮะว่า คนอิสราเอลนั้นทุกข์ร้อนยังไงถูกกดขี่ยังไงนะครับแล้วก็วิงวอนขอความช่วยเหลือจากพระเจ้ายังไงโมเสสเห็นเพราะโมเสสอยู่มา อยู่ที่นั่น แล้ววันนี้พระเจ้าพูดในสิ่งที่โมเสสเคยเห็นและเคยทำให้โมเสสมีภาระใจที่จะช่วยคนอิสราเอลและวันนี้พระเจ้าบอกกับโมเสสว่าพระองค์จะทำอย่างนั้น ไม่ใช่ให้โมเสสไปทำแล้ววันนั้นโมเสสอยากทำไงแต่วันนี้พระเจ้าบอกไป เป็นเครื่องมือของเราพูดง่ายๆ ให้พระองค์ได้ทำ ไม่ทราบโมเสสฟังแล้วเข้าใจยังไงนะครับแล้วข้อสิบผมอ่านอีกทีนะพระเจ้าจึงหันมาที่โมเสสแล้วพูดกับเขาอย่างนี้เลยบัดนี้จงไปเถอะ เราจะใช้เจ้าไปเฝ้าฟาโรห์ เพื่อจะได้พาประชากรของเราคือชนชาติอิสราเอลออกจากอียิปต์ อ้าวเรามาดูว่าโมเสสพูดอะไรกับพระเจ้า ข้อที่สิบเอ็ดถึงข้อที่สิบสามนะครับผมขออนุญาตอ่านโมเสสจึงทูลพระเจ้าว่า ข้าพระองค์เป็นใคร ที่จะไปเฝ้าฟาโรห์และนำชนชาติอิสราเอลออกจากอียิปต์ พระองค์ตรัสว่าเราจะอยู่กับเจ้าแน่ นี่เป็นหมายสำคัญให้เจ้ารู้ว่าเราจะใช้เจ้าไป คือเมื่อเจ้านำประชากรออกจากอียิปต์แล้วเจ้าทั้งหลายจะมานมัสการพระเจ้าบนภูเขานี้เอาข้อสิบสองก่อนแล้วกันนะครับ นี่คือข้อแก้ตัวข้อแรกของโมเสส พระเจ้าบอกกับโมเสสว่าไป พาชนชาติอิสราเอล ออกมาจากอียิปต์ โมเสสเมื่อประเมินดูสถานการณ์ประเมินดู สิ่งที่พระเจ้าบอกประประเมินดูงานที่ได้รับความรับผิดชอบที่พระเจ้ามอบให้ไปเฝ้าฟาโรห์ แล้วไปคุยกับเขา เพื่อให้ประชากรของเราออกมาจากอียิปต์โมเสสถามว่าข้าพระองค์เป็นใคร เห็นไหมฮะ ข้าพระองค์เป็นใคร ที่จะไปเฝ้า ฟาโรห์ ข้อแก้ตัวของโมเสสประการแรกนะครับ มันมาจากปัญหาของโมเสสในเรื่องของภาพพจน์ของตัวเอง เมื่อโมเสสเปรียบตัวเองภาพพจน์ของตัวเองโอ้ผมเป็นใคร ตัวตนของตัวเอง ปัญหาเกี่ยวกับตัวตนของตัวเองภาพพจน์ที่เป็นตัวตนของตัวเอง และ ปัญหาเรื่องนี้นะครับความเป็นตัวตนของตัวเองเนี่ยตรงนี้กระทบความเชื่อมั่นของโมเสส เคยมีความเชื่อมั่นจำไว้นะแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว เมื่อพระเจ้าเรียกโมเสสให้มาเป็น ผู้นำ มาเป็นผู้นำ พาคนเหล่านั้นออกแต่ต้องไปเจรจากับฟาโรห์ซึ่งเป็นผู้นำประเทศอียิปต์ โมเสสถามพระเจ้าทันทีเลยว่าข้าพเจ้าเป็นใคร ที่จะไปขออนุญาตเติมตรงนี้นิดนึงบังอาจทำหน้าที่นี้ทำไม่ได้หรอก และผมขออนุญาตที่จะพาคนมาถึงตรงนี้นะว่ามีผู้รับใช้พระเจ้าในปัจจุบันนี้ไม่น้อย ที่ทำเหมือนกับโมเสสในตอนนี้ ความจริงเราแต่ละคนในที่นี้มีความสามารถที่จะทำอะไรต่ออะไรได้หลายอย่างแต่ด้วยเหตุผลทางค่านิยมของสังคมโดยเฉพาะในวัฒนธรรมบ้านเรา วัฒนธรรมศักดินา ทำให้เวลาเรามองตัวตนของเราเราเข้าใจว่าเราเป็นใครที่จะไปทำอย่างนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ใช่ ผู้ปกครองเราไม่ใช่ประธานเราไม่ใช่โอ้ผู้อาวุโสเราเป็นใคร เราเป็น สมัครเล่น ขอพระเจ้าช่วยเราครับน่าสนใจนะครับว่าพระเจ้าเมื่อได้ยินโมเสสเห็นว่าตัวเองมีปัญหาในเรื่องนี้ ในที่สุด พระเจ้าพูดกับโมเสสเนาะพูดกับโมเสสดูข้อที่สิบสองครับ พระองค์ตรัสว่าเราจะอยู่กับเจ้าแน่ นี่เป็นหมายสำคัญให้เจ้ารู้ว่าเราใช้เจ้าไป คือเมื่อเจ้านำประชากรของเราออกจากอียิปต์แล้วเจ้าทั้งหลายจะมานมัสการพระเจ้าที่นี่ เห็นไหมครับ เราเป็นใครนักศึกษาฝึกงานครับเวลานี้ท่านอยู่ในโบสถ์ที่ท่านฝึกงานอยู่เราเป็นใครที่จะไปทำสิ่งนู้นสิ่งนี้เรามาฝึกงานเราทำตามออเดอร์ และที่เราเห็นว่าหลายอย่างที่เราควรจะทำในฐานะผู้รับใช้พระเจ้าเราไม่ทำเพราะเราเป็นใครนักศึกษาฝึกงาน ถามจริงเถอะนักศึกษาฝึกงานครับพระเจ้าอยู่กับเราไหม พระเจ้าอยู่กับนักศึกษาฝึกงานไหมถ้าพระเจ้าไม่อยู่กับคุณอย่ามาฝึกงานครับไม่มีประโยชน์ พระคัมภีร์บอกเลยว่าพระเจ้าประทานความมั่นใจให้โมเสสโดยบอกเราจะอยู่กับเจ้าแน่ และเรื่องนี้พระเจ้าตรัสกับโมเสส ว่า เมื่อเจ้าไม่มีความเชื่อมั่นในตัวตนของตัวเองไม่เป็นไรเราอยู่กับเจ้าเราผู้ซึ่งเป็นผู้ที่จะเป็นผู้ทำเป็นผู้ทำ อยู่กับเจ้าเชื่อมั่นในตัวเจ้า เราเชื่อมั่นแต่เจ้าเชื่อมั่นในตัวเรา จะบอกให้เราจะอยู่กับเจ้าแน่แปลว่าอะไรรู้ไหมแปลว่าเราจะร่วมทางไปกับเจ้าด้วยแน่นอนสิ่งที่เจ้าทำไม่ได้เราจะเป็นผู้ทำ ตลอดเวลานะครับตั้งแต่ที่เราอ่านมาเราจะทำเราจะทำเราจะพาอย่างนี้เราจะทำอย่างนี้เห็นไหมฮะ ดังนั้นขอพระเจ้าช่วยเรา ถ้าเรามีข้อแก้ตัวแบบนี้วันนี้เราอยู่ในโบสถ์ที่บางคนบอกว่าโบสถ์นี้คณะธรรมกิจมัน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 คุมกำหนดนโยบายอะไรที่พระเจ้าให้คุณทำทำเถอะครับ อย่าแก้ตัวครับข้อแก้ตัวของคุณเป็นความจริงไหมเป็นความจริงข้อแก้ตัวของโมเสสเป็นความจริงไหมเป็นความจริงทำไม่ได้หรอกไม่มีผู้รับใช้พระเจ้าศิษยาภิบาลคนไหนในโบสถ์นี้เคยทำได้เพราะอะไรเพราะคณะธรรมกิจ แล้วเราเป็นใคร เราอยู่กับเจ้าพระเจ้าบอก ดังนั้นฟื้นฟูคริสตจักรที่ครับ ทำอะไรบางอย่าง ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราไม่ว่าเวลานี้คุณอยู่ที่ไหน สิ่งที่คุณควรจะทำคุณรู้สิ่งที่ใช่คุณรู้ อย่าถามแล้วว่าคุณเป็นใคร นักศึกษาฝึกงาน คุณเพิ่งมาเข้าใหม่ คุณเป็นเด็ก เรารู้เรื่องเหล่านี้เยอะแยะในพระคัมภีร์ มีข้อแก้ตัวอย่างนี้จากผู้รับใช้พระเจ้าทั้งนั้นแต่สิ่งที่พระเจ้ายืนยันคือเราอยู่กับเจ้าจำได้ไหมครับวันคริสต์มาสพระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูคริสต์เสด็จมาเมื่อเราเข้ามาอยู่ในพระคริสต์พระองค์ได้ชื่อว่าเอมมานูเอลพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเรา ดังนั้น ในข้อแก้ตัวข้อแรกของโมเสสนี้ ฟังไม่ขึ้นฟังดีครับฟังดีสมเหตุสมผลใช่เลยและวันนี้เรากำลังทำอย่างเดียวกับโมเสส ขอพระเจ้าช่วยเราครับก้าวข้ามข้อแก้ตัวนี้ นะครับเพื่อที่เราจะได้ทำ ในสิ่งที่ใช่ และสิ่งที่เราควรจะทำ ไม่ใช่ก้าวร้าวนะครับการก้าวข้ามข้อแก้ตัวนี้นะครับไม่ใช่ก้าวร้าวสุภาพอ่อนโยนไม่ว่าเราจะเป็นใครเราสุภาพครับ เราจะไม่ให้ตัวตนของเราภายใต้ค่านิยมของวัฒนธรรมมาจำกัดทำให้เราไม่ได้ทำในสิ่งที่เราควรจะทำดังนั้นขอพระเจ้าทรงโปรด ให้ท่านได้กำใจได้ความชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับโมเสสในบทเรียนบทแรกนี้นะครับเพื่อเราจะก้าวข้ามและไปสู่สิ่งที่เราควรจะทำเพื่อความก้าวหน้าจะมาถึงตัวเราจะมาถึงคนรอบข้างเราสมาชิกของเราองค์กรที่เราทำคริสตจักรที่เรารับผิดชอบ ขอพระเจ้าอวยพรครับ
C G N T V.